พาไปดูเรื่องสลดที่เกิดขึ้นที่พัทลุงกันบ้างนะครับเด็กอายุ 14 ปีคนหนึ่งครับเขาบอกว่ามีเพื่อน นักเรียนหญิงนะฮะ3 คน หลอกเขา ให้ไปหารุ่นพี่ปรากฏว่าเจอรุ่นพี่ซ่อนอยู่แถวแถวห้องน้ำ จับข่มขืนเลยฮะ และที่สำคัญเพื่อนผู้หญิงที่พาไปเนี่ย
โอ้ อ้อ
ล็อกแขนเขาด้วย
โอ้นี่ก็คือร่วมกันก่อเหตุเลยนะ
โอ้ ร่วมกันก่อเหตุนอกจากเป็นนกต่อไม่พอยังล็อกตัวเธอด้วย
อืม อืม
ซึ่งเรื่องก็ผ่านไปกลายเป็นว่าพอทะเลาะกัน ไอ้เพื่อนที่เป็นนกต่อเนี่ยเอาเรื่องนี้มาขู่บอก โอ๊ยถ้า ไม่พูดดีๆเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเรื่องราวเนี้ยมาปล่อยเอามาเล่าให้คนอื่นฟัง
ขู่อย่างนี้เลย
ใช่ครับทำให้ตัวเธอบอกว่าเครียดมากถึงขั้นอยากจะฆ่าตัวตาย
อืม
พาไปดูครับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมของพัทลุงครับบ้านพักเด็กและครอบครัวเข้าไปคุยกับผู้ปกครองของน้องคนหนึ่งครับเรียนอยู่ชั้นม.2 อายุ 14 เป็นโรงเรียนประจำแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทลุง เธอบอกว่าเธอโดนเพื่อนหลอกลวง ไปให้รุ่นพี่กระทำชำเรา บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 29 กันยายนครับ น้องคนนี้เล่าให้ฟังว่าเพื่อนมาตาม มาเล่าให้ฟังก่อนบอกว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งชอบนะเขาแอบชอบอยู่ แต่น้องคนนี้ขอเรียกว่าน้องเอบอกว่าเธอไม่สนน่ะ
อืม
เพื่อนก็พยายามโน้มน้าวแต่เธอก็ไม่สนใจ จนกระทั่งตอนเย็นครับเป็นช่วงทำกิจกรรมยามว่างประมาณสัก 5 โมง 5 โมงครึ่ง เพื่อนของน้องเอ3 คนเป็นผู้หญิง ชวนน้องเอไปห้องน้ำหลังตึกเก่า เธอก็ไปด้วย แต่กลายเป็นว่าพอไปถึงพยายามลากน้องเข้าไปในห้องน้ำ ซึ่งมีรุ่นพี่ผู้ชายซ่อนอยู่ จากนั้น ไอ้เพื่อนที่พาไปเนี่ยผู้หญิงเนี่ย จับมือทั้งสองข้างของน้องเอล็อกเอาไว้
โอ้โฮ
ซ้ายขวา ส่วนอีกคนหนึ่งเอาถุงคลุมหัว แล้วก็ให้รุ่นพี่ผู้ชายคนนี้ล่วงละเมิดทางเพศ และที่สำคัญ หลังจากก่อเหตุเสร็จ รุ่นพี่ผู้ชายคนนี้ยังขู่น้องเอด้วยว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟังหรือฟ้องครูเดี๋ยวจะแฉให้หมดจะให้อายหรือจะฆ่าให้ตายเลย ทำให้น้องเอเขากลัวมากครับ เก็บเรื่องเก็บงำเอาไว้คนเดียวผ่านไป1 เดือน แต่กลายเป็นว่า1 เดือนต่อมาน้องเอเกิดไปทะเลาะกับไอ้ผู้หญิง3 คนนั้นที่เป็นนกต่อเนี่ย นะแล้วก็ บอกว่าพอทะเลาะกันเสร็จเพื่อนสาวคนนี้ก็ขู่ หรือ บางทีเนี่ยบอกว่าไปเล่าให้บางคนฟังแล้วด้วยว่าน้องเขาโดนข่มขืน จนทำให้น้องเขาเครียดแล้วก็อับอายมาก เลยโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากแม่ บอกแม่ว่าถ้าแม่ไม่มารับหนูตอนนี้นะหนูจะฆ่าตัวตาย
อื
ซึ่งน้องเขายังเล่าให้ฟังอีกว่าที่โรงเรียนที่เธออยู่เป็นโรงเรียนประจำนะครับเป็นโรงเรียน เหมือนกับช่วยเหลือเด็กยากไร้เนี่ย บอกว่ามีการแบ่งพรรคแบ่งพวก ใครไม่เข้าร่วมกับแก๊งใหญ่ก็จะโดนทำร้ายแบบที่เธอโดน โรงเรียนไม่เคยสนใจเลยครับ แล้วเธอก็ตั้งข้อสังเกตว่ารุ่นพี่ที่ข่มขืนน้องเนี่ย ที่ข่มขืนเธอเนี่ยเอ๊ะสนิทสนมอะไรกับผู้บริหารโรงเรียนหรือเปล่า
เออ
คือเธอพูดผอ.เลยด้วยซ้ำ
ครับ
นะบอกว่า ไปเธอใช้คำว่าเป็นเด็กผอ.ไปช่วยตัดหญ้าให้วัวกินไปตัดต้นปาล์มให้ผอ.ทำงานให้ผอ.ผอ.เลยปกป้อง
อ๋อเพราะโรงเรียนดูไม่ค่อยสนใจอะไร
อันนี้น้องเขาบอกนะ
อืม
ขณะที่แม่ของน้อง
ตรงนี้
ก็บอกว่าหลังจากน้องโทรมาบอกให้ไปรับ
มันเจ็บปวดมากสำหรับคนเป็นแม่
ก็รีบพามา
ลึกๆแต่เราอยากให้น้องเราทำที่สุด
แล้วก็เค้นจนทราบเรื่องเลยพามาแจ้งความครับ
ทำปลื้อก็ได้ไม่กลุ่มนี้ให้ออก
และที่สำคัญ หลังจากไปแจ้งความแล้ว
จากโรงเรียนหรือว่าให้ย้ายไป
คุณแม่บอกว่ามีนักการเมืองท้องถิ่น
ตรงไหนก็ได้
พยายามมาเคลียร์
ย่าไปตรงไหนก็ว่าไปตามเรื่อง
ขอชดใช้ค่าเสียหายให้ 200,000 แลกกับการไม่แจ้งความและไม่เอาผิด
ถ้าลูกเราไม่มีอนาคต เด็กนี่ก็
เพราะทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียง
แม่จะไม่มีอนาคตเลย
ซึ่งแม่ของน้องยืนยันว่ายังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
ความเครียดไม่ใช่ว่า ติดต้องการตรงนี้ต้องการ ความยุติธรรมให้ลูก
ก็พบว่าห้องน้ำหลังอาคารโรงฝึกงาน นะครับห้องน้ำนี้ไม่ได้ใช้งานนานแล้วครับถูกปล่อยทิ้งจนชำรุดประตูพังเป็นรู หากสังเกตจะเห็นว่าบริเวณนี้ค่อนข้างลับตาคนครับ ต้นไม้ขึ้นปกคลุมแทบจะมองไม่เห็น เบื้องต้นทางศึกษาธิการจังหวัดบอกว่าจากการพูดคุยกับผู้บริหารโรงเรียน ทราบว่าอยู่ระหว่างสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่าย ซึ่งเน้นย้ำเรื่องมาตรการดูแลนักเรียนที่จะต้องเข้มงวดมากกว่านี้
โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เนี่ยเป็นโรงเรียนที่ต้องรับเด็กกรณีพิเศษอยู่แล้ว เด็กยากจนเด็กเร่ร่อนหรือเด็กที่ต้องนำเรียนว่าค่อนข้างจะสอบปัญหาอยู่แล้วนะนั้นโรงเรียนก็ต้องทำแต่ทำเนี่ยมันก็ต้องมีมาตรการที่จะดูแลได้อย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นส่วนมาตรการที่เราจะดูหรือผลักเด็กออกไปมันทำไม่ได้นะครับ ความผิดก็ต้องว่าไปตามความผิด แต่การเยียวยาหรือดูแลเนี่ยมันก็ต้องดูแล นะครับดูแลทั้งแม้แต่ผู้กระทำเองเราก็ยังต้องดูแลเพราะเขาเป็นเยาวชนนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่เราจะไป สมปัญหาให้เขาต่อเนื่องไปอีกนะครับส่วนของผู้ถูกกระทำก็ต้องไปดูว่า เบื้องต้นนะครับได้ทราบว่าทางโรงเรียนเนี่ย ก็ยังอยากจะให้ดูแลหมายถึงว่ายังรับภาระหน้าที่ที่จะดูแลตรงนี้แล้วก็ ให้ความเป็นธรรมหมายถึงว่าพร้อมที่จะรับผิดชอบในเบื้องต้นของทางโรงเรียนนะ
ด้านทางคดีนะครับเบื้องต้นตำรวจสภ.เมืองพัทลุงกำลังสอบปากคำแม่แล้วก็น้องวัย 14 ปีผู้เสียหายอยู่ครับก็ต้องประสานทีมสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำด้วย จากนั้นจะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เรียกตัวผู้ถูกกล่าวหาที่เป็นรุ่นพี่อายุ 17 รวมถึงเพื่อนผู้หญิง 3 คนที่กล่าวหาว่าเป็นนกต่อให้มาให้ปากคำคาดว่าน่าจะสามารถดำเนินการได้ภายใน 2-3 วันนี้ครับ
มันเกิดขึ้นในโรงเรียนเลยนะ
ใช่ฮะแหมแล้วเพื่อนผู้หญิงจริงๆมันควรจะช่วยกันดูแลนะ
เออ
กลายเป็นว่าพาไปแล้วก็เป็นนกต่อแล้วยังไปช่วยเขาจับล็อกอีกให้รุ่นพี่ข่มขืนอีกที
น่าตกใจมากนะ
แหม